สบายดีพี่น้องพบพ้อกับสองสาวน้ำ บ้านนาพี่น้อง บรรยากาศก็แดดแดดพี่น้องเอ้ย แดดแฮง แต่ใครแต่ว่ามีลมอยู่หักลม เอาอีหยังพี่น้อง สองคนจะเพิ่นพากันเฮ็ดอีหยังพี่น้องงอมแงมงอมแงมอยู่คำพองกับน้องเนยพี่น้องได้ยินเสียงบ่พี่น้อง เฮาแม่น้ำอยู่ เดี๋ยวเราสิลงไปเบิ่งสุเพิ่นพากันเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกัน น้องเนยก็บ่สบายบอกให้เล่นอยู่ห่มเล่นอยู่ห่มเขาพากันเล่นงอมแงมงอมแงมอยู่จักออกแดดหรือบ่ เป็นไข้พี่น้องเอ้ย บอกให้มานอนนำแม่เฒ่าแม่เฒ่าพัดนอนอยู่ตาราง ไปพี่น้อง ลงมาฮอดตารางมา เบิ่งเด็กๆสองคนนี่เพิ่นเฮ็ดหยังกันเนาะ พากันเล่นอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่พี่น้องเอ้ย ใกล้ๆเถียงนาเฮาแหละ เสียงจักจั่นฮ้องสนั่นอยู่อันสิเป็นโฮมบกพี่น้อง ฮะ
เก็บติดเนี่ย เก็บเบิ้งสิเต็มเลย
ป้าชื่อเก่งแท้เฮ้ย ป้าเก็บพากันเก็บหยัง
เก็บหมากกระบอก
สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุงสบายดี
ไผแน่ได้แล้วนะ
ฮะ
ไผแน่แล้วไข่นะตาแดงไงน้ำตาสิไหลเลย เป็นอะไร
ยังห่อนอยู่ ยังห่อนอยู่
เอ้ย หากำไรเข้าไปจ้าเคย
ยังห่อนอยู่
โดย
ห่อนน้อยหนึ่ง
<laughs> ใช้เบิ้งไม่นำเบิ้งถือไว้นี่
มา
เออ
บ่แห้งเลยนะเบิ่งกัน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน กินดู กินไม่หนาวให้ เนี่ยมันเป็นยังคือมีสองถุงสามถุงบัดนี้เนย กินน้ำกัน พี่มานั่งกินอยู่หัวโพนถูกไหมไปไปพากันเก็บอีหยังบ่หูพี่น้องเอ้ย
มาอยู่
ชุบเพิ่นพากันเก็บบักกะบก นี่ พากันเก็บบักกะบกให้แม่น้ำบ่นี่ ชุบเพิ่นพาเก็บบักกะบกบักกะบกพี่น้องอยากกินบ่คอมเมนต์บอกได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ที่อยาก
กินเบิ่งเนาะ
กินเบิ่งว่าซั่น มันคือไปโป้งไว้ขี้ดินแท้เฮ้ย ถือเอากินน้ำกัน แซ่บอยู่บัดนี้ <laughs> ก็สิบ่หิวปานใดดอกเพราะว่ากินแกงหน่อไม้ไป ขนมพี่น้อง โอ้ย เสียงป่าจักจั่น
ยังคือก่อนไงจ๊ะ
แซ่บบ่ ปะไว้อยู่ขี้ดิน มันอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันฮ้อนฮ้อน เด็กๆ เขาก็มาเล่นตามฮ่มไม้นี่แหละ ฮ่มไม้ก็ใกล้ๆ เถียงนาเฮาแหละ เฮาก็แนมเบิ่งอยู่พี่น้อง บ่ให้ไปไกลนั่นแหละ จากฮ่มไม้ คือเพิ่นสิอยู่นำกันสองคนนะ บ่ได้งอแงพี่น้อง ถ้าอยู่กับผู้ใหญ่สิงอแง สิตีกัน แต่ว่าเล่นสองคนนี่ บ่ผิดกันดอก แพงกันอยู่ คือกันเด้ ผู้หนึ่งกะ คำพองขาดแม่ เนยได้ขาดไผเนย เนยบ่ขาดไผเลย มีทั้งแม่ แม่น้ำ พ่อดาว โอ้ หิวยามใดก็แล่นมาหา มาหาก็ได้กินตลอดเลยพี่น้องเอ้ย
หิวหมูกระทะก็ยังแล่นมาหา
แม่นบ่ ไผแล่นมาหาบัดนี้ เออ
มาก่อนเธอ
โดย
ให้มันกำลัง ไอ้น้ำมา เอาเข้ามาตอนกลาง ไอ้น้ำมาตอนหลัง
โดย เอาเป็นพี่น้องเอ้ย พากันนั่งกิน
เก็บตัวเองเฮา
เออ นั่งเก็บตัวเอง โป้ว่าขี้ดินอีกแล้ว โอ้ เหีย เหีย อึ๊บ หมู เก็บกระบอกไห้เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้สิไปผ่ากิน ผ่าได้อยู่บ่ มีดสิบ่เอามือสิบ่
บ่เอา ถ้าถึงดอก
โดย คือใบเตย เสียงจักจั่นขับป่าพี่น้องเอ้ย
เห็นแมงจักจั่นเด้นะ แมงจักจั่น
ใช่
มันหลอกขาบเด้
อ๋อ อันนี้คือจักจั่นขึ้นใหม่แล้วมันหลอกคาบบ่นี่ เออ จาคำพรก็ดีได้เติบเนาะ ฮ้องแฮงมาแฮงมาแท้ ไปนั่งกินตากแดดนี่นะ โอ้ แดดไข่ดอกแดดทุ่ม คือมานั่งกินอยู่เครือไม้นี่ มานั่งกินอยู่เครือไม้เห็นไหม เออ นั่งคนละข้างเด้ คำพองนั่งสูงๆ เลยคำพอง อุ้ย พุ่นน่ะ เออ กอดไว้บัดนี้ เออ นี่แหละเพิ่นก็มาเล่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย สองเสี่ยวเพิ่นนี่ เพิ่นก็มาเล่นอยู่นี่ เงินอยู่ห่มบก
ทำนั่งทำมาเก็บกระบอก
เออมาเก็บข้าวบกแล้วไปเล่นอยู่ตารางบ่ โอ้โดย กันไกลเฮากับบ่กล้าให้ไปเล่นดอกอันนี้เฮาก็แนมเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
มาโต๊ะที่ยังไง
เนี่ยเด็กน้อยตามป่า <laughs> เอ้ยกิน ขนม
ขนมหยัง
ขนมหยังซะ
ขนมตอดอะ
โดย มันแซ่บอยู่บ่อีหลี
แต่ เกือบจะแห้ง
<laughs> ยังจักจั่นห้องสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่ไปแย่งผ้าไปหลิงใส่โดนเด้อ
จะได้เลยใช้บ่สบายอยู่
บ้างเลยนะ
ฮะ
บ้างเลยนะ
บ้านอีหยัง
แม่นชุพร
บ้านอะไรลูก บ้านโนนพายบ่
บ้าน เออ มันแบบพายเนี่ย
อ๋อเออเดี๋ยวสิพาไป ช่วงนี้กัน
มันใช่อยู่อ่ะ
อู้จักจั่นหลอกขาบเต็มอยู่เนาะ ก็แม่น อู้ใกล้ๆนี่ก็มีห้องอยู่ได้จักจั่นน่ะเนยหาตังมาติดเป็นได้เฮา
เนี่ย
บ่ได้ดอกพี่น้องแฮ
เนี่ยนะ เนี่ยนะลอกค่ะพันหนึ่งนี่ก็ลอกค่ะ
โดย
เด้นะเด้นะ เด้นะ
ชมเสียงจักจั่นไปนำเนาะพี่น้อง เอาขนมมาให้เด็กๆกิน
เด้นะอุ้ยทั้งก็มีทั้งน่ะก็มี สองอันถูก
แขนเครือพี่น้องเฮ็ดคิดเห็นสมัยเด็กๆ
นี่นะ เด้นะอันหนึ่งอันหนึ่งนี่
โดย ใบบกพี่น้องเอ้ยเสียแต่บ่มีแมงสร้าง ถ้ามีแมงสร้างอีกพาเด็กๆเอาขันจ่องไปแย่อยู่ดอก
ไข่เจ้า
ฮะ
ไข่เจ้าเจ้า
วางตกเด้อ แขนใหม่งอมแงมงอมแงมนะฮักพี่น้องเอ้ยทั้งน้องเนย
เดี๋ยว
FC ก็อยากเบิ่งน้องเนย
ตามมาดิ
ติดตามน้องเนยมาแต่ผู้คนว่า แต่ยังนิดหน่อยจนใหญ่เลยค่ะกับบักยาวๆหนึ่ง หักบ่สบายดูนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงดุ ขนาดเฮาผู้ใหญ่ยังร้อนๆหนาวๆ คือเมื่อคืนยังเจ็บที่เจ็บคออยู่
จับนะ
กินยาไปแล้วก็มิดไป แล้วเจ็บคออยู่สะ
จับนะ เจ็บ
เจ็บอยู่
เพื่อนไอ้น้ำ
จ้า
เอาขาขึ้นก็ได้
ฮะ
เดินตกอย่างเลย
แม่นดอก พากันแค้นเครือเลยเนี่ยบอกว่าระวังมันเจ็บตกเจ็บเด้อว่ะ มีหยังก็แบ่งปันกันกินพี่เนาะ
กินหมูกระทะก็แบ่งกันกิน
ใช้กินไรก็หมูบัดเนี่ย
เฮา
เออ อิ่มอยู่บ่ จนได้นอนกินเลย ทำบ่อิ่มจักสิว่าแนวใดแล้วเนาะเนย
ครึ่งนึงออกนี่
ฮะ
เป็นงานครึ่งนึงออกนี่
เฮาแลย่านชุมเพิ่นพากันลอยลงเล่นน้ำจังว่ามาจอบเบิ่งเฮ็ดหยังเด้วะน่ะพายในน้องนะหันยันแลดลงไปนะหัวมีแขสวบกลับโดดหามไผลงเด้อ ไผลงนี่มีพญานาคเอาไปโลด บ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่โลด ห้ามลงไปเล่นน้ำน้อง2คนนี่
เมื่ออีเนื้อเลยพาเขาไปเล่น
ไผไปเล่นนี่สิไปแสโลดนี่
อีเนื้อเลยชวนเขาไปเล่น
แม่นบ่เนย
แม่น จังได มือนั่นน่ะ เนยไปเล่นบนนั้น เออพ่อไปเล่นบนนั้น ดู
บ้านนี้ห้ามเด้อ ห้ามพากันลักลงเล่นน้ำ2คนอันตรายสุดๆพี่น้องเอ้ย
ดู กินน้ำ
ย่านชุเพิ่นนั่น
กินน้ำเนี่ยกินน้ำเนี่ย
ปลากระป๋อมกาใหญ่ แล้วกระป๋อมกาใหญ่แล้ว นี่มาเอาไม้ค้อนมันของมัน นี่ในคอมมกนี่ตัวใหญ่นึง อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
ป้าตก
ตัวบักใหญ่ตัวแดงๆผู้ อย่าไปอย่าไป งางกับตำนึง มันกินจักรจันทร์ ผิวดูคำพ้อง ผิวผิว
ที่จะเป็นไปกิน กิน กินน้ำ
เห็นกระป๋อมกาใหญ่บัดนี้
เยอะ
อย่าไปไกลเด้ออย่าไปไกลอยู่นี่ก่อนแห่ดาวมาก่อนแห่ดาวเอากระป๋อมนี่
ไหน
ฟังเด้อเบาเลยเด้อ ห้ามไปลักเล่นน้ำเด้อ ใครลักเล่นน้ำนี่ถือแสโลดเด้อ
ขึ้นแล้วมัน
ตัวแดงจึงครึ่งอยู่ น่ะ
นี่นะยังเห็น
นั่นต้นน่ะนี่ไม่แน่เบิ่งไอ้นี่ก็เห็นโลดดอก
มันมีโปนอยู่
เดี๋ยวมันสิกินจักรจันทร์เลยนะ
ไหน
นั่น นั่นตัวแดงๆนะงอกๆอยู่นะ
อันนั้นตัวใหญ่
บ่ดาวกำลังสิไปของกระปอมพี่น้องเลย ไปอย่าไปอย่าไป เกิดกับพากันใส่บ่นี่ฮะ เหยียบน้ำได้เลยเหยียบน้ำ อ้าวบ่ดาวกำลังสิของกระปอมพี่น้องกระปอมอยู่ไสวะติ เห็นบ่พี่น้อง ตัวสีแดงๆอ่ะ นี่นะนี่นะ อย่าไปอย่าไป แน่ ได้แล้วพี่น้อง <laughs> เสียงแน่บักใหญ่
เป็นไง
เอ้าเมื่อกี้ตัวบักข้อบักแดงๆนึงเลย นะได้ของกระป๋อมมาเลย <laughs> เนยพยานพี่น้องเอ้ย <laughs> ใช่ฮะ
เขาเตะไดเตะโต๊ะไก่
นี่กระป๋อมจ้าพี่น้อง
มาจับ
สบายดีน้อง
เฮ้ยเขาเห็นในคุก
อาจจะตกอกตกใจเบิด
<laughs>
โอ้
เอ้าก็ว่าตัวบักไก่นึงเลย
มาเลยฮะ
ไอ้เข็มเขาเห็นในคุกอันนี้หนึ่ง
บ่
ใช่มือได้
มือไหน
มือนี่แล้ว
ตัวเดียว จะไปอย่าไปละอย่าไป
เอามาสิถือให้จ้ะ
สองโต๊ะเด้อบาทนี่
อยู่ช่องโตเด้อ
บาทนี้นะเฮ้ย
มันมีโกนมาจ้ากระพอง
หือ มันมีโกนเขาเห็น
คิ้วคิ้ว
โอ้มันครบแล้วพอง
หัวมัน
นี่ครบมือครบมือ ไม่ซื้อหายมากกูจะบีบพวงนะ
มันจับหางได้
ชวนกันไปเล่นน้ำ
โอ้เศร้าเด้อ บ่ได้ เจตกน้ำใช่ไหม
บ่ได้เล่นบ่ได้เห็นหน้าไผเลย
ระวังเหยียบน้ำมันเหยียบน้ำ
ไปใช้เอาเกิบอีร้อย
โอ้เกิดมา
แต่มาเอาเองมาเอาเองเลย
ได้แหละ
จากคำพองขี่ตัวไปจาก
ตัวไหน
ได้กระปอมพี่น้อง ก้อยใช่ไหมผักติ้ว
กินไปเรื่อยๆโอ้ของเป็นตา
เป็นป้า
มันสิหนีมือได้นะเฮ้ย ไปสิขึ้นไปปีนเอาพี่น้องมันมีสองโตว่าสั่นคำพองเห็นตัวหนึ่ง
กินไปได้ไปแต่น้ำ เด้ออยู่สั่นเด้อทอมเด้อ มันลงมาก่อนซ้อมมันพ่อ จริงเยอะ
บ่จริงแล้วมันอยู่ต้นพี่
หมดแล้วมันอยู่ในเครือ
มันสิเต้นไปไหม ไอ้ตกแล้วจะหยุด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 ไปนี่
ไหน อยู่ภาคสันเด้อครับไหน
เดี๋ยวนั่นนั่นนั่นหัวจะเลยเดี๋ยวมาจิตไป
ไหน
พี่เบียนมาพี่ละเบียนมาพี่ละ ถึง เอาสิได้บ่
โอ้ย
โอ้ย
ของฉัน
ให้ฮะอย่าให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรล่อ
ได้บ่ได้บ่ เอาพี่น้อง อ้ายได้อีกแล้วสองโตเลยจ้า
ของเราเห็น
โอ้ได้สองโตสองโตย่างไปหาอีกอู้ โอ้เฮามีคนในของตัวหนึ่งคือว่ะติ่งแล้ว เออพอดีเป็นสามตัวเลย
ในตอตัวหนึ่ง
กระป๋อมเพียง ตัวหนึ่งบริษัทไม่ใช่พอกี่ตัวไปจ้ะ
ไม่ตัวลีลายน่ะเด้
อืม
ใช่ขนม
มันบ่ได้มันบ่ หากระบอกมันก็ต้อง
มาพี่น้อง
น่าจะเอาไปคืน
เอาสิถือคอมันได้ ถือจะปล่อยมันไปนะเฮ้ยบ่ถือกระยานนะให้แม่น้ำถือเนาะ ไปหาไข่ไอ้ดาวผูไป เห็นละห้องเด้อเห็นละห้องเด้อ